ผักใบเขียวบำรุงอวัยวะใดในร่างกาย นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วว่า การกินผักใบเขียวช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง เลือดลมสามารถเดินดีไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ช่วยป้องกันโรคเบาหวานและความอ้วนได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ทั้งของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และเซาแธมป์ตันได้พบว่า สารเคมีธรรมดาอย่างไนเตรตที่มีอยู่ในผักใบเขียว เป็นตัวการที่ทำให้หลอดเลือดโล่งโถง ทำให้เลือดพาออกซิเจนเดินไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายได้โดยสะดวก การที่หลอดเลือดโปร่งโล่ง จะช่วยลดอันตรายของลิ่มเลือดอุดตัน ป้องกันการเป็นอัมพาตและหัวใจวายได้ พวกเขายังพบด้วยว่า ไนเตรตยังช่วยให้หัวใจที่เป็นโรคทำงานดีขึ้น ช่วยให้มันผลิตสารประกอบที่ทำให้หลอดเลือดโล่ง และช่วยเปลี่ยนเซลล์ไขมันสีขาว ซึ่งเป็นเซลล์เลว ให้เป็นเซลล์ดีสีน้ำตาล ซึ่งนอกจากจะช่วยเผาผลาญไขมันแล้ว ยังต่อต้านความอ้วนและป้องกันโรคเบาหวานแบบที่สองด้วย ผลการค้นพบจากการศึกษาครั้งใหม่นี้ได้แสดงให้เห็นว่า เราอาจสามารถป้องกันหลอดเลือดไม่ให้หนาได้ โดยการปรับเปลี่ยนอาหารอย่างง่ายๆเท่านั้นเอง หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube